ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงปิดทองนะครับ ปิดทองคำแท้นะครับ หลวงพ่อพระใสวัดโพธิ์ชัยนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ รุ่น เพิ่มบารมีนะครับ 64 รุ่นนี้ หลวงปู่มหาศิลานะครับหลวงปู่มหาศิลาพร้อมพระเกจิดังหลายหลายท่านนะครับร่วมกันเสก วัตถุมงคลของ หลวงพ่อพระใสเนี่ยก็มีประสบการณ์มาตลอดนะต่อเนื่องมาตลอดนะครับ ตรงนี้หน้าเลี่ยมห้อยมากนะครับสวย นะครับเป็นเนื้อผง นะครับผงว่านแล้วก็ปิดทองคำแท้ เดิมจากวัดนะครับผม ทองคำเป็นสีเป็นทองเลยนะครับ มาพร้อมกล่อง นะครับหลวงพ่อพระใสรุ่นเพิ่มบารมีวัดโพธิ์ชัย นะครับ สนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ